สวัสดีครับ อยู่กับผมปืน 2548 หรือ PeunGaming นะครับในเกม Minecraft swords Survival กันอีกแล้วนะฮะ
ไอ้ปืนตัวนี้มีรูปไม้กางเขนด้วยเลย
ไหน ไม่ต้องสน วันนี้เราก็จะมา ไป Nether กันอีกรอบนะครับ อันนี้ก็คือฟาร์มข้าวผมแอบมาทำไว้ตั้งแต่ตอน หลังจากคลิปที่แล้วนะฮะ ก็ไม่ได้ถ่ายอีกเลยเพราะว่าไม่ว่างนะครับผมก็เลยแอบมาทำ จนเป็นฟาร์มขนาดใหญ่นะครับ โอเคครับ วันนี้จะเป็นไงนั้นไปชมกันเลยครับ
มันจังเกิล
มา โอเค มาแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เราจะไป Nether กันเลยนะครับ เราจะมาทำที่ปรุงยากันก่อนเลย
โอเค
ที่เห็นขนมปังเยอะขนาดนี้ไม่ใช่เพราะอะไรนะ <laughs> ไม่ใช่เพราะแอบเสกนะ อันนี้ไปทำมาจริงๆ
ไก่ แล้วจะเอามันกลับบ้านไงโอ้สองตัวเลย
ใช้เมล็ดล่อสิ พี่จะไป Nether พี่อยู่ Nether นะ มีอะไรก็มาแล้วกัน
เรายังหาทางกลับบ้านไม่เจอเลย
เราจะไปทำแท่นปรุงยากันนะครับ ลืมเอาเหล็กมาว่ะ ใช่ ด้านล่างมีเหล็กที่กูเผาอยู่ ฮัลโหล
น้องมีเรื่องอยากให้ช่วย
โอเค มีเหล็ก5อัน โอเค ผมได้เปลี่ยนจุดวางของ Nether Portal นะฮะ
ทำไมด้านล่างมีแสงด้วย
ลาวาหรือเปล่า
เรากระโดดลงไปไม่รู้ แต่ก็ต้องรู้เพราะมีซอมบี้ใต้น้ำมาต้อนรับถึงสองตัว ไก่มานี่
หลังจากคราวที่แล้วนะครับ ผมได้มาแล้ว คราวที่แล้วผมตกตรงนี้ตายใช่ไหม ผมเลยมาวางบล็อกไว้อย่างนี้ นะ ไอ้นี่มันไม่ได้สร้างมาใหม่นะ เพราะตอนนั้น แก๊ส ปากกาหัวมันยิงประตูนี้แตก ผมก็เลย ผมตายแล้วก็ไปเกิดที่โลกใหม่ แล้วก็ประตูก็มาอยู่ตรงนี้
ไก่ไปคืนปืนก่อนแล้วค่อยมาเอาวัว ไก่ขึ้นมาเถอะ
แต่ก่อนผมได้แอบมาสำรวจแล้วนะฮะ ตอนนี้ เจอ เขาเรียกว่าอะไรวะ ลืม
ไก่ฉันขึ้นมาเถอะ
Nether Fortress นะฮะ ชึบ ชึบ สวัสดี โอ๊ยโอ๊ย เรียบร้อย ดรอปดาบด้วยฮะ ดาบหิน โอเคครับเราจะต้องฆ่าแบรสนะฮะ ถึงย่อเพราะมันยิงไฟได้ ด้านหลังมีอะไรปะ ไม่มีเนาะ อุ้ย
เออไก่ก็มา
ไอเหี้ยกูโดนอีกแล้ว
ตายยังหนีอยู่ขี้เกียจรอ
เรียบร้อยครับแบรสหนึ่งแท่ง ไอเหี้ยกูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว โล่แม่งกันไฟไม่ได้เลย โอ้ย ระยะมันไม่ถึงอ่ะ มันทำให้ดูเหมือนว่า เราอยู่ใกล้นะครับแต่ ไม่ถึงไม่ถึง โอเคตรงนี้ระวังตกเพราะว่า <laughs> ตกไปนี่ตายเลย
ไก่ตัวนี้ฉลาดมาก
ทีนี้เราก็ได้แท่งเบรสมาหนึ่งอันแล้ว ผมจะทำที่ปรุงยาสัก 2-3 อัน
เอามาทำไมเยอะแยะ
ตรงนี้มีเบส
ใครตีฉัน อ๋อฉันหิวตายเลยเนี่ย
โอ้ยกองทัพเบส
แม่ไก่อย่าตายฉันแค่หิว ไก่
โอเรอ
ฉันหิว
โอเรอ โอ้ยเหี้ยแหลก อะไรไม่รู้วิ่งไปวิ่งมาดาบกากากแอสซอส มันตีได้ โอ้ยมันยิงไฟมันจะยิงไฟ ชึบชึบ ขาล้างเผ่าพันธุ์แบด <laughs> มันต้องมีสปาแบดอยู่ที่ไหนสักที่ครับในที่แห่งนี้ ดังนั้นปักเทียนเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ โอ้ยดูเกมดูเกม
หมา
อะไร กระดูกล่อมันสิ
ไม่ใช่หมาธรรมดา
ฮะ
มันไม่ใช่หมาธรรมดา
มาสเตอร์ด็อกเหรอ
มันตัวสีชมพู
สวีทด็อกเอาเบอร์รี่ล่อมัน
ไม่มี ต้องมีไก่ของตัวเองในมือให้เลือกจะเอาอะไร
ตรงนี้มี Wither Skeleton
มันกลับบ้านอยู่ไหน
โอ้ยซอมบี้ pigman มึงจะเดินมาด้วยทำไมเนี่ยกูตีโดนมึงก็สวยชิบหายอีก <laughs> โอเคมันเดินมาละ
ไปนะ
ดู โอ้มีการ เอานมกูลืมเอามาไอสัตว์ <laughs> อ่ะ เอาไปโยนนมทิ้งเฉยเลยอ่ะ โอ้ ดูเกมดี นิสัยแย่มากเลยอะครับทุกคน
มืดแล้วน้องยังไม่มีที่
กำลังดื่มดำนม
น้องได้ไก่คืนปืน4 5ตัว6ตัวครบแล้วนะ
เย้ย สปาแบรส สวัสดีครับ สวัสดีครับ เย้ยเย้ยเย้ยใจเย็นครับ ใจเย็น ต้องหา Nether Wart ให้เจอนี่
ข้างนอกมืดมากซอมบี้ตัวเล็กจะฆ่าน้องทุกคนหมายปองที่จะฆ่าน้องปืนช่วยน้องด้วย
สวัสดีครับ กูอยู่ Nether กูไปช่วยมึงไม่ได้หรอก โอ้ยแม่งตีกูอีก กูก็โดนไฟมึงยิงสิ
น้องไม่รอดแน่
ขึ้นไปด้านบนดิ เพื่อจะเจอของดี
creeper น้องก็เจอน้องเจอทุกอย่างเลย
ฮัลโหลจ้า
น้องจะวิ่งวนอยู่แบบนี้จนถึงเช้า
ขอให้รอดแล้วกัน ชึบ ชึบ
เอ๊ะมีคนช่วยน้อง
เอา จุ้ยเหี้ยแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ตีมันเลยเพื่อน
เหมือนจะมีทางไปฝั่งนู้นนะ
อยากมีทางออกเสมอน้องจะขังตัวเองไว้ในนี้จน
นี่ไง โดนละหนึ่งตัว ดาบกากๆที่เพิ่มความเร็วแต่แม่งไม่ช่วยหาอะไรเลย กูไม่น่าเอาดาบนี้มา Nether เลย ชึบสวยแตกหนึ่ง ทีนี้ก็
เราไปช่วยน้องก่อนน้องจะตาย
อนุญาตวางเทียนเอาไว้หนึ่งบาน ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว อีเหี้ยเอ้ย ดาบกากๆ รัน ตื้อ ตึ๊ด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 
เอ้ยอย่ามายุ่งกับฉัน
ทางกะ บอกแล้วให้ทำเข็มทิศไปไม่เชื่อกู โอ้ยแหลก กูเดินมาถึงส่วนไหนของโลกแล้วเนี่ย ทีนี้เราก็กลับมาถึงที่นี่แล้ว
เราก็มาช่วยน้องเร็วเข้า
ไม่เว้ย
เร่งเวลาแค่นั้นก็แหละ
กูอยู่ Nether โอ้ป่านเนี่ยมึงเนี่ย เอาเหล็กหาย โอเคครับ วันนี้เราจะมาทำ ฮ่าฮ่าฮ่า หลังจากคราวที่แล้วที่ผม ได้แท่งเบสมาแล้ว ทีนี้แหละ กูก็จะไม่ก่อไฟอีก <laughs> รีเปอร์ซอส
แต่น้องกลัวไอ้มันไปถึงโลกกายน้องแล้วตอนนี้ไก่ปืนไปไหนแล้ว
มันเกี่ยวอะไรกับกู กูอยู่ Nether ก็บอกอยู่ว่าอยู่ Nether อยู่ Nether มึงไม่ฟังเลยอะ
ฟัง ไก่ปืนวิ่งไปแล้ว
ก็ปล่อยมันสิ หนีเอาตัวรอดดิ โง่จัง จะมาดูว่า โอเค มีฮิวด้วย ตีแรงแถมฮิว มึงฮิวไม่หมดอ่ะ <laughs> โอเคครับ เราจะไปหา Nether Wart ต่อเลยนะฮะ
ปลาไก่น้อย
เราก็ต้องผ่านทางนี้ไปงั้นสินะ ถ้าเราต่อยกับ zombie pigman จะเป็นการประกาศสงครามกับ zombie pigman นะครับ จะเดินลัดมาอย่างนี้ lag มาก ตรงนี้พวกมึง spawn กันเยอะชิบหายเลยพี่เอ้ย แล้วถ้าเราให้แบดยิง zombie pigman ล่ะ เฮ้ยความคิดที่ดีนะ
ลงมาเร็ว
มันจะยิงละ มันจะยิงละ จะยิงละ จะยิงละ มันยิงไม่โดน เฮ้ย หมาไฟ เย้ย เฮ้ย น้อง น้อง เย้ย คาแบดแบบ เรียบร้อยครับ เราก็ได้แท่งแบดมา วิธีทำให้หมาไฟ เทมกับเราผมได้ทดลองมาแล้ว <laughs> น้องหายไปไหนแล้ว <laughs> ลาวา โอ้แหลกมากเลยอะ มอนมันสปาวเยอะ ว้าย ทำอะไรกูไม่ได้
ในระหว่างที่เราอยู่ในลิฟต์รอฉันที่แล้วฉันจะเล่านิทานให้ฟัง
อ้าวต้องใช้ไอ้นี่เหรอ แป้วอันนี้ให้แดก <laughs> นั่งทำไม ลุกขึ้นสิ มาช่วยฉันสู้กับเจ้าพวกนี้แล้วเข้า กัดมันลูกพ่อดีมาก กัดอย่างนั้นแหละ เยี่ยม หมากูติดไฟหมากูติดไฟ อีเหี้ย โอ้มันตีหมากูตีหมากูหรอ เราไปกันต่อเลยครับ
มันไม่มีงานค้าให้เราหรอกไก่น้อย
แหลกมากเลยอะครับ ทุกคนแหลกมาก ใครได้ช่วยผมให้รอดพ้นจากภัยการแหลกนี่ที <laughs> โอ้ย มันอยู่ไหนวะ ข้าคือ The Ripper The Grim Reaper แดกอาหารแบบ โอเค ไป
แกก็อยู่ตรงนี้
ชีวิต เดินมาสำรวจฝั่งนี้กันนะครับโอ้แหลกแหลก ความแหลกแบบ 100% น้องหมาล่ะ คือ มันมีทางไปเปล่า
จะไปหาคนไปสนซอมบี้
ไม่มี
ที่ดังโอ้โหซอมบี้ไล่ฆ่าเลย
ยาก จัดการมัน มันจะตีเจ้านายแกแล้ว เอ้ยเอ้ยเหี้ยตายยากกิมหายเลย
แล้วก็อยู่ตรงนี
มึงอย่ากระโดดมากลางห้น้ากูสัตว์ <laughs> แย่ปินสแวตบายซอมบี้
เย่ฉันรอดตายแล้ว สิ่งของที่เอาไปก็ไม่มีอะไรหรอก
เออ โอ้ Wither skeleton โคตรเยอะเลย
อยู่บ้านปลอดภัยสุด
ทางกลับทางไหนวะเนี่ย กูดันลืม โอเคทางกลับทางนี้นะครับทุกคนโอเคก็ กลับบ้านกันเลยดีกว่านะ โอเคครับทีนี้เราก็กลับมา บนโลก Overworld แล้ว โอ้ยแหลกมาก ไม่รู้เพราะว่า <laughs> แหลกเพราะอะไร โอเคปิ่น
อ่ะ
พี่ได้ดาบใหม่มาละ ทำอะไรฟาร์มกู
ทำฟาร์มให้ไง
มึงขุดเป็นอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> โอเคครับเราจะมาลองความแรงของดาบนี้กับเจ้าตัวพวกนี้กันนะครับเริ่มจากเฮียนี่ก่อนเลย <laughs> ตีหลายทีเลย ไอสัตว์ เล่นคิวเล่นเหรอคิวเล่นเหรอมึงอะ โอ้ยอีเฮียแม่ง มาเลยตัวตัวกับกูเนี่ย <laughs> ตบตัวไหนไม่ตบมาตบแต่ตัวนี้เพราะมัน drop ทองนะครับ ต้องเอาทอง เรียบร้อย คลิปหน้าเราจะทำ Obsidian Sword กัน เราจึงต้องหาทองเอาไว้เยอะๆนะฮะโอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก็ละกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปของเราก่อนใครกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับผมปืน ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายดิปิ่น
บาย
หันหน้ามาอีอ่ะ
ไหน
ด้านหลังมึง บ๊ายบายดิ <laughs> อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ FGTCH กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ